มิชลิน Primacy เอส ยู วี ขอบ สิบแปด เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณปีเดียวเอง วิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยใหม่ๆเลยสี่เส้น จุดสำคัญก็คือน็อตฝากระโปรงนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับนะเดิมๆสีสันเต็มใสเลยเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม นะ เสียงเครื่องเพราะมากอ่ะเสียงเครื่องดีมาก ผมก็ซื้อมาหลายคันนะปาเจโร่ตัวเนี้ยสภาพพรมนิดนึง พรมสวยใหม่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ฝั่งซ้าย สวัสดีครับเอาวันนี้อยู่กับรีวิวขายรถมือสองนะครับ ถามหากันมาหลายท่านมากบอกเมื่อไหร่คุณเอกจะมีปาเจโร่โฟร์วิวสักทีมีแล้วแล้วก็สีขาวด้วยอ่ะ มาแล้วห่างหายกันน่าจะไปหลายเดือนเลยที่ถามถามกันมาคันนี้เป็น Pajerosport โฟร์ wheel ตัวท็อปนะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ wheel ปีสิบหกนะครับมือเดียวป้ายแดง เอ่อไมล์แสนแปดร้อยเก้าร้อยโลอ่ะแสนกับแปดแสนกับเก้าร้อยโลนะฮะเป็นรถลูกค้าเก่าผมเองก็สมัยนั้นคันแรกเคยไปซื้อ เอช อาร์ วี ที่บ้านเขาแล้วก็คันนี้ก็ไปซื้อมาเป็นคันที่สองนะฮะก็เขาจะเปลี่ยนรถนะครับเห็นบอกอยากไปเปลี่ยนกลับเป็นรถเก๋งอีกแล้วก็ตามนั้นนะฮะก็คันนี้เขาขายให้ผมมานะครับก็รายละเอียดคันนี้ เป็น รถ ขับดีมากแล้วก็ มีประวัติเช็คระยะศูนย์แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็มีซ่อมบำรุงที่อู่ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่อู่นอกนะครับเพราะว่าหมดประกันศูนย์แล้วก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรมันดูแลง่ายนะครับแล้วก็ขี่ดีมากนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดมันเป็นยังไงแล้วก็วันที่ไปซื้อที่บ้านเขาเนี่ยเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปเข้าไปให้ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรถกันว่ารถสภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดรอบๆคันนะว่าเป็นยังไงกันนะครับทั้งเรื่องสเปครถแล้วก็ตำหนงตำหนิมีตรงไหนหรือเปล่าให้ค่อยเริ่มดูจากหน้านะครับ รถเนี่ยสีคันนี้สีติดเดิมหมดเลยทั้งคันนะครับก็จะมีเก็บสีฝาท้ายมาหน่อย ตอนช่วงปีปีแรกของป้ายแดงอะที่สัมภาษณ์มานะจากการที่สัมภาษณ์เขาก็คือ เอ่อลูกค้าเขาบอกว่าพอดีมอเตอร์ไซค์มันจิ้มตูดหน่อยฝาฝาหลังก็บุบเป็นรอยหน่อยก็เลยถอดเคมทำสีนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูรายละเอียดด้านท้ายว่าแกะทำสีเป็นยังไงนะฮะอันนี้ได้ให้ดูรอบรอบรอบคันก่อนว่า เป็นยังไงนะฮะด้านหน้าก็ที่ฝากระโปรงก็จะมีตำหนิพวกไอ้อะไรนะรอยสะเก็ดหิน บ้างนะครับแต่ตามการใช้งานแต่ไม่ได้บุบไม่ได้อะไรนะเนี่ยรอยสะเก็ดหินนะฮะ สีเดิมหมดมีแค่เก็บฝาท้ายมาอย่างเดียวนอกนั้นสีเดิมทั้งคันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น daylight ช่วงกลางวันสตาร์ทจะมี daylight ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟเป็น xenon projector นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่กันชนนะครับเซ็นเซอร์กัน กะระยะชนเบรกอะไรพวกนี้ครับเป็นเซ็นเซอร์ ของตัวท็อปนะครับ จี ที นะครับ อ่าแล้วก็ คันนี้ยางเป็น Michelin Primacy เอส ยู วี ขอบสิบแปด เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณปีเดียวเองวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยใหม่ๆเลยสี่เส้นนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดยางกันเลยสี่เส้นใหม่ๆเลยเนี่ย ยางนุ่มแน่นเงียบเงียบกริบนะฮะ ก็ฟิวเปลี่ยนยังไม่ถึง ยังไม่ถึงหมื่นโลอ่ะประมาณปีเดียวเองอะยางปลายปียี่สิบสามครับกลางปียี่สิบสามประมาณนี้ก็ประมาณปีหนึ่งพอดีแหละนะฮะเนี่ย Primacy เอส ยู วี Plus นะรุ่นใหม่เลย ขับโคตรดีแน่นนุ่มมากนะฮะ อ่ะโอเคนะยางสี่เส้นนะฮะ รถก็ไม่มีอะไรรอบคันสวยเดิมดีนะครับแทบไม่มีตำหนินะไม่มีริ้วรอยไม่มีบุบนะครับ นะฮะสีสันเต็มสวยงามก็มีกันสาดมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดลงติดแหลกหลังคาอะไรมานะครับเนี่ยสปอยเลอร์หลังอะไรก็เดิมๆสีสวยนะ สีสวยแล้วก็จะมีฝาท้ายเก็บมาแหละแต่ก็เก็บดีอะครับเก็บเนียนดูไม่ออกอะสีเสือไม่เพี้ยนอะนะฮะ balance กันหมดนะฮะ ฟงไฟเนี่ยฟงไฟท้ายอะไรก็สวยดีนะฮะพวกโครเมียมอะไรก็สวยนะครับ โดยรวมถือว่าดีนะรอยก็แทบไม่มีนะคันนี้นะฮะ สวยเดิมๆสีสันเต็มใสเลยเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม นะ นะเนี่ยรายละเอียดรอบคันประมาณนี้นะครับ มาดูคันจริงเพิ่มเติมได้นะ โอเคครับผม อ่ะต่อไปจะเป็นรีวิวตัวถังนะครับ ห้องเครื่องซอกประตูด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะฮะก็จะเริ่มจากห้องเครื่องก่อนนะครับก็เราเริ่มไล่จากจุดสำคัญก็คือน็อตฝากระโปรงนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับนะฮะ น็อตแก้มใดๆไม่มีไขนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับ นะฮะคานหน้าคานหม้อน้ำอะไรเดิมหมดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะน็อตแก้มไม่มีไขนะครับอ่ะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีไขนะครับอ่ะแล้วก็พามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันห้องเครื่องสวยใสสะอาดมากเนี่ยเทอร์บงเทอร์โบใหม่กริบไม่มีน้ำมันน้ำมันเยิ้มรั่วซึมนะฮะพวกพลาสติกกันโค้งกันแข็งซีลเซิร์นอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีรั่วซึม ค่อนข้างแห้งเดิมใสเลยพลาสตงพลาสติกอะไรอยู่ใน สภาพที่ดีมากนะครับ เนี่ยนะฮะฝาครอบครบเครื่องไม่มีรอยเลยเนาะดูแลกันดีมากแบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ นะฮะพวกกระปุกกระปุก power กระปุกฉีดน้ำฝนฝงฝาหม้อน้ำอะไรเนี่ยพวกเหล็กเหล็กอะไรในห้องเครื่องเนี่ยเนี่ย เราจะดูกันได้ว่าถ้ารถไม่โทรมรถดูแลดีเนี่ยสภาพมันจะยังเหมือนแบบรถวิ่งหลักหมื่นอยู่อะแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยแผงจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรเนี่ย นะฮะ พลาสติกยังอยู่ในแบบสภาพที่ดีมากนะฮะ เนี่ยแผงจิ้งหรีดอยู่ในสภาพที่ดีมาก เนี่ยใหม่เลยสติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะฮะ เนี่ยแผงกันความร้อนก็ยังดีอยู่แต่ว่าบางทีด้วยอายุมันอาจจะมี <laughs> ตรงนี้มันอาจจะมีหลุดลงมาหน่อยแต่ว่าแผงกันความร้อนก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีเลยครับไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่อะไรเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถ หลุดออกมาได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรในฝากระโปรงใสกิ๊บ คงตะเข็บเดิมหมดนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวพามาดูด้านข้างประตู นะ ด้านข้างประตูจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับรุ่นนี้มันเป็นเซ็นเซอร์รอบคันตรงไอไอ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมี ด้านหน้าก็จะมีเหมือนกันมีตรงนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ากล้องด้านหน้านะฮะ โอเค ก็ ซอกประตูเดิมกระดงกระดูกหูเม็ดอาร์คเดิมหมดแต่ว่าในคลิปเราจะไม่ดึงเข้าดึงออกให้ดูนะครับแต่ผมตรวจสอบให้หมดแล้วแล้วก็ถ้าใครจะซื้อรถมาดูรถเนี่ยผมให้แกะดูให้หมดได้เลยนะฮะไม่ไม่ไม่ห่วงกันแต่ในคลิปดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเดี๋ยวมันช้ำนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็น็อต แก้มไม่มีไขนะครับ สติ๊กเกอร์ประกงประกับประตูน็อตประกับประตูเนี่ยเดิมหมดนะครับเนี่ยเดิมแห้งเดิมแล้วก็ ตะเข็บประตู ทุกอย่างเดิมหมดอ่ะฝั่งหน้าขวาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เสากลางนะโอเคอ่ะมาประตูหน้าขวาไอ้หลังขวานะฮะ ตะเข็บอะไรเดิมๆหมดนะครับ อาร์คเอิร์กเดิมแห้งเดิมสวยงามนะครับ นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ด้านหลัง อ่าอย่างที่บอกอ่าคลิป อ่ารวมสภาพรอบคันไปคันนี้ก็จะมีเก็บสีฝาท้ายมานะครับก็จะมีน็อตฝาท้ายขยับนะฮะ เจ้าของเดิมบอก เก็บตั้งแต่ช่วงปีแรกป้ายแดงนะครับเขาดบแบบโดนมอเตอร์ไซค์จิ้มฝาท้ายบุบเป็นรอยอ่ะก็เลยเคลมเลยนะฮะเคลมสีถอดเคลมสีมันก็จะมีการแกะ น็อตประกับ ฝาท้ายแบบนี้ล่ะแต่ว่าพวกไอ้ เม็ดอาร์ค อะไรต่ออะไรของฝาท้ายอะไรเดิมหมดนะครับคือมันมันไม่ได้ชนมานะครับมันคือหมายถึงว่ามันไม่ได้ชนเสียรูปเสียอะไรนะครับมันแค่แบบ แปะ แล้วแบบเหมือนมอเตอร์ไซค์มันกระแทกด้านหลังนะครับฝาท้ายมันบุบหน่อยเป็นรอยก็เลยต้องเคาะทำนะฮะแต่ว่าซอกเซิร์กเนี่ยเห็นไหมนะฮะรางน้องรางน้ำอะไรไม่ได้โดนนะครับ เดิมหมดนะฮะ นะฮะพวกรางน้ำเนี่ยคือถ้ารถมันโดนเข้าไปเยอะเนี่ยพวกรางน้ำพวกอาร์คพวกนี้มันจะเสียหายนี่ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะเนี่ยรางน้ำอาร์คเดิมหมด นะครับ ให้ดูด้านท้ายประมาณนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังได้พวก พวกไอตัวถังด้านหลังแห้งเดิมครับไม่มีโดนนะฮะ เนี่ยตัวถังแห้งเดิมหมดนะฮะ พวกตัวกันชนเหล็กอะไรด้านท้ายเนี่ยไม่ไม่ได้มีโดนผลตรวจสอบดูหมดแล้วเดี๋ยวถ้าท่านมาไม่ดูไม่ถนัดมาก้มกันดูใหม่ได้ครับเดิมจริงๆครับ นะอ่ะประมาณนี้นะด้านหลังโอเคต่อไปมาเป็นประตูหลังซ้าย เนี่ยตะขงตะเข็บอะไรเดิมหมดนะครับ ประกงประกับ เดิมหมดนะฮะ ไม่มีโดนนะกระดงกระดูกดูเงิบเดิมนะครับ เสาฝั่งขวา น็อตเนิร์ดไม่มีไขนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคแก้มหน้าน็อตไม่มีไขนะครับ แห้งๆเดิมๆซีลประตงประตู หน้าซ้ายเดิมหมด อ่ะโอเคอันนี้เป็นรายละเอียด ตัวถังรอบคันนะประมาณนี้โอเคครับ ก็อันนี้เป็นรีวิวท่านั่งนะครับด้านหน้านะผมก็หนักประมาณหกสิบปลายๆเจ็ดสิบสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับท่านั่งก็กำลังดีประมาณนี้นะครับหัวเหอไม่ติดแล้วก็ ปกติรถ พี พี วี ครับแทบทุกรุ่นผมว่ามันนั่งสบายอยู่แล้วครับไม่ค่อยอึดอัดแล้วเบาะเบอร์มันปรับไฟฟ้าอย่างรุ่นนี้ก็ปรับไฟฟ้าสองข้างอยู่แล้วนะฮะ ก็ใช้งานง่ายนั่งง่ายสบายๆเบาะหนังของมิตซูเขาก็เป็นเบาะหนังที่นุ่มนั่งสบายอยู่แล้วนะฮะอ่ะอันนี้เป็น test ด้านหน้านะครับมานั่งประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นที่นั่งแถวสองนะครับก็นั่งสบายไม่มีอะไรก็คือปาเจโร่มันกว้างๆอยู่แล้วตัวใหม่นะครับก็เบาะหนังเขาก็นั่งสบายนั่งสามคนก็ไม่อึดอัดนะฮะแล้วก็มีจงมีจอทีวีเวลาเดินทางดูได้นะครับ space ทางที่นั่งหัวเหออะไรก็กำลังดีไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะโอเค ก็อันนี้เป็น test test ท่านั่งแถวสองให้ดูนะครับประมาณนี้นะโอเคครับ อ่าอันนี้ลูกชายคนโต test ขึ้นไปนั่งให้ดูว่าแถวสามเป็นยังไงนะฮะคือแถวสามเนี่ยก็จะเหมาะกับเด็กประมาณนี้แหละอายุประมาณสักสิบกว่าขวบนั่งได้นะฮะถ้าผู้ใหญ่ก็บางทีอาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่าก็ก็นั่งได้แหละก็จะพื้นที่การนั่งประมาณนี้ อาถามคนนั่งหน่อยนั่งสสบายไหมครับ อ่าถ้าเด็กก็น่าจะสบายหน่อยแต่ถ้าผู้ใหญ่ตัวใหญ่ก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะฮะอ่ะอันนี้เป็น test ท่านั่งแถวสามนะครับโอเคครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับเป็น push start นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแบบไม่เปิดแอร์นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกัน อันนี้เป็นเสียงเครื่องแบบไม่เปิดแอร์นะครับ ก็เสียงเครื่องเพราะเลยนะฮะ เสียงเครื่องเพราะใสแน่นนุ่มเงียบนะฮะ เป็นเสียง standard ของ Pajero โฟร์ Wheel เลยนะฮะเครื่องเครื่อง สองจุดสี่ clean ดีเซลเสียงเครื่องแบบนี้เลยนิ่มๆเพราะๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องก็จะมี daylight นะครับตัวท็อป จี ที Premium จะมี daylight สองข้างแบบนี้นะฮะเวลาสตาร์ทเครื่องนะฮะ นะโคตรสวยอ่ะนะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดู เสียงเครื่องแล้วเครื่องเกียร์ดีมากนะคันนี้เกียร์ฟงเกียร์โฟใช้ได้เต็มระบบนะครับแล้วก็ขับขี่ดีมากช่วงล่างแน่นนุ่มนะครับเพราะยางมันใหม่ด้วยแหละแล้วก็ช่วงล่างยังดีอยู่มากไม่มีเสียงดังเลยนะฮะ แต่ยางใหม่สบายเลยแหละแล้วก็ เครื่องขี่เลื่อนลื่นนิ่มดีมากนะฮะกงเกียร์เปลี่ยนดีมาก ก็ดูแลกันดี ดูจากสภาพห้องเครื่องคงไม่ต้องบอกกันมากว่าดูแลดีไหมนะฮะมันใหม่ขนาดนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดแอร์ให้ฟังนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิยี่สิบสี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวกด Navigator นิดนึง โอเค นะฮะ ไมล์หนึ่งแสนแปดร้อยเก้าสิบเก้าโลนะครับตอนนี้ก็ตีมกลมเป็นแสนหนึ่งพันโลอะนะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงตอนเปิดแอร์กัน ก็ไม่มีอะไรก็นี่ก็คอมแอร์ทำงานพัดลมพัดลมทำงานเลยปกตินะครับ เสียงเครื่องเพราะมากอ่ะเสียงเครื่องดีมาก ผมก็ซื้อมาหลายคันนะปาเจโร่ตัวเนี้ย ก็ทั้งไมล์หลักหมื่นหลักแสนคันนี้เนี่ยเป็นรถไมล์หนึ่งแสนที่สภาพเหมือนไมล์หลักหมื่นแล้วก็เสียงเครื่องเหมือนแบบเพิ่งวิ่งได้สองสามหมื่นสามสี่หมื่นโลอ่ะ เสียงเครื่องเพราะมากนะฮะ แน่นเงียบมากเลยอ่ะ ชอบเลย มาลองขับกันได้ขับโคตรดีผมบอกให้ขับดีจริงๆนะฮะรายละเอียดเครื่องยนต์เครื่องเกียร์รายละเอียดบอกคร่าวๆกันประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูตัวจริงแล้วมาลองขับกันได้โอเคครับผม อ่ะต่อมาเรามาอยู่ที่ภายในนะครับ วันนี้จะถ่ายต่อติดเย็นติดค่ำนิดนึงก็เลยเปิดไฟช่วยหน่อยนะฮะ ก็จริงๆภายในสภาพดีมากนะ พวงพวงมาลัยอะไรก็สภาพดีนะครับก็จะมีรอยหนังนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ไม่มีอะไรก็ตามการใช้งานแต่โดยรวมหนังเหนิงอะไรเนี่ยสวยงามแล้วปุ่มปุ่มเลยไม่มีถลอกนะครับพวงมาลัยก็จะมีพวกฟังก์ชัน cruise control อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เบาดังวิทยุควบคุมวิทยุควบคุม ไอ้พวกฟังก์ชันเมนูต่างๆที่หน้าจออะไรนะฮะแล้วก็จะมี Navigator นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มขับสี่นะครับก็จะเปลี่ยนโหมดโดยการใช้มือนะครับสะดวกสบายนะครับ ก็จะมีโหมดขับสองธรรมดานะแล้วก็ไปขับสี่ธรรมดา แล้วก็กด push นะฮะกดหนึ่งอันไปแบบขับสี่แบบ อ่าแบบ low นะฮะแล้วก็ขับสี่แบบ low มากๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาไล่โหมดกันดูอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าขับสี่ gravel นะฮะขับสี่ gravel ก็คือแบบเหมือนใช้แบบหนักสุดอะนะครับ แล้วก็อันนี้มาขับสี่แบบขับสี่แบบ low ก็คือขับสี่แบบหนักระดับรองรองจากหนักที่สุดลงมานะครับทางสังเกตสัญลักษณ์มันจะมีเพลากลางติดขึ้นมาด้วยนะครับมันจะใช้เพลากลางเพลาโฟแบบเต็มระบบนะฮะ อ่าพอเรากด push พอเป็นเสียบสี่ พอขับสี่ธรรมดาก็จะเป็นไอ้ตรงโหมดเพลา ตรงโหมดที่มันเป็นสัญลักษณ์เพลาเพลากลางก็จะหายไปนะฮะก็เป็นอันนี้เป็นขับสี่ high นะครับอ่ะเลื่อนมาขับสอง ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สะดวกสบายดีนะฮะใช้จาก ตรงนี้นะฮะไม่ต้องมีเกียร์เข้ายึกยักยึกยักยึกยักเราใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้เป็นเรื่องของการ ระบบใช้เกียร์ โฟร์ wheel นะครับแล้วก็แท่นกงแท่นเกียร์หูกงหูเกียร์อะไรก็สวยดีนะครับแอร์เออใช้สะดวก รีโมท มีสองอันนะครับรีโมทมีสองอันแล้วก็คันนี้ก็ ปาเจโร่รุ่นนี้มันจะมีหูฟังหูฟังจริงมีสองอันนะแต่อีกอันนึงแบบไอไอไอเขาเก็บไว้ในถุงแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะฟองน้ำอ่ะมันยุ่ยแล้วผมไม่ได้เอามา ไว้ที่รถเดี๋ยวมันสกปรกก็เลยเก็บไว้ในลิ้นชักเดี๋ยวถ้าใครซื้อไปเดี๋ยวให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยคู่มือ book service คู่มือการใช้รถอะไรอยู่ครบนะครับแล้วก็ ไอไอ ซองเซิงหนังอะไรเนี่ยผ้าอะไรอยู่ครบแล้วก็มีรีโมทอันนึงนะฮะอันนี้นะโอเคให้ไปด้วยนะครับก็อุปกรณ์เลยมีอยู่ครบนะครับสบายๆแล้วก็คอนโซลคอนโซลเลยสภาพสวยเดิมดีเลยนะฮะหลังคงหลังคาอะไรสภาพดีแต่วันนี้อาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็นนิดนึงแล้วทีวงทีวีเลยใช้ได้ปกติ ไอ้พวกเบาะแถวสองแถวสามในสภาพสวยหนงหนังไม่มีขาดนะครับ เนี่ยเบาะคนนั่งคนนั่งอะไรก็สภาพสวยเดิมดีนะครับ และแอร์เย็น แอร์เย็นสบายเลยคันนี้เนี่ยนั่งรีวิวอยู่เนี่ย เย็นฉ่ำเดี๋ยวตะกี้ลงมาข้างล่างมันร้อนเนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยผมเปิดแอร์ไปด้วยคุยไปด้วยก็ เย็นเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรส่วนตำหนิเบาะคนขับจะมีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยเบาะคนขับก็จะมี รอยตรงจุดขึ้นลงตรงปีกเบาะซึ่งเกือบทุกคันมันจะเป็นนะครับเนี่ยมันจะมีรอยนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติตามอายุเลขไมล์นะครับแต่ว่าหนังโดยรวมของเบาะยังอยู่ในสภาพสวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังคงหลังคาอะไรสวยนะ เอาโอเคอันนี้รายละเอียดคร่าวๆภายในนะโอเคนะครับผม ครับผม อ่าเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวให้ดูเรื่องแสงไฟตอนคืนนะครับเวลาเปิดไฟก็จะเป็นโทนสีส้มแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว test ไอ้นี่ให้ดูจุดสำคัญเลยไอ้หน้าจอไอ้กล้องรอบคันน่ะนะฮะอ่ะ คือตัว จี ที Premium เนี่ยเวลาเราถอยรถหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะมีกล้องรอบคันแบบนี้นะมันจะมีภาพหลังคารถให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็เตือนระบบอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะอันนี้เป็น test ให้ดูว่าภาพมุมมองมันเป็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับกล้องรอบคัน โอเคครับผม อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงรุ่นนี้เบาะไฟฟ้าสองข้างนะครับอันนี้เป็นข้างขวานะครับ อ่าอันนี้เบาะเป็นไฟฟ้าฝั่งซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับ นะฮะเนี่ยแล้วก็เพิ่มเติมเรื่องสภาพพรมนิดนึง พรมสวยใหม่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ฝั่งซ้ายนะ เนี่ยพรมพรมสภาพดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกข้างนึงเนี่ยอันนี้เป็นพวกพรมกับฐานเบาะอีกฝั่งคนขับนะครับก็ยังสภาพสวยอยู่นะฮะ เนี่ยแล้วก็พวก ใต้คอนโซลคอนโซลเลยเนี่ยสภาพยังสวยใหม่เดิมไม่มีสกปรกไม่มีสนิมไม่มี ความโทรมอ่ะนะฮะไม่มีความโทรมอะไรให้เห็นเลยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร เนี่ย ก็ดูแลคันนี้ดูแลดีคันนี้เจ้าของดูแลดี นะครับเนี่ย ใต้คอนโซลคอนโซลเลยนะไม่มีรอยนะครับเนี่ยแผงข้างประตูมือกดใช้งงใช้งานฝั่งคนขับก็ไม่ค่อยมีรอยนะฮะสภาพดี อ่ะโอเค โดยรวมภายในรายละเอียดประมาณนี้นะครับโอเคครับผม อ่าเน้นย้ำทุกคลิปนะครับใต้ท้องนะครับต้องสวยสะอาดใสๆนะฮะอย่างนี้ต้องไม่เป็นสนิมไม่พ่นบอดี้ชูทไม่เป็นขี้เกลือไม่ผุไม่อะไรนะ ผมจะเน้นใต้ท้องมากนะครับรถนะฮะทุกคันเลยนะถ่ายให้ดูนี่ด้านหลังนะครับ โอเคไม่ได้ไป ขัดไปอะไรมานะคือผมเอามาผมมาแค่อัดฉีดอย่างเดียวรถทุกคันนะครับอัดฉีดน้ำเอาฝุ่นเอาคราบเลอะๆออกแค่นั้นนะครับ ก็จะเห็นใสๆแบบนี้นะครับธรรมชาติธรรมชาติเลยเดิมๆอ่ะโอเคด้านหลังนะครับ อ่ะต่อไปเป็นใต้ท้องฝั่งขวานะครับ อ่ะแห้งๆเดิมๆใสๆอย่างนี้เลยนะ โอเคครับ อ่ะใต้ท้องด้านหน้านะครับ เชสซีรถคันนี้สวยมากครับแห้งเดิมใสเลยไม่มีพ่นบอดี้ชูทไม่เป็นสนิมไม่เป็นอะไรเลยสวยมากนะฮะ งามๆเลย โอเคใต้ท้องฝั่งด้านซ้ายนะครับ โอเคอันนี้โอเคฟงเฟืองโฟวิวใสแจ๋วเลย เนี่ยแห้งเดิมสวยเลย โอเคครับผม ครับเป็นไงชอบไหม Pajero โฟร์ Wheel หายากนะ นานๆจะมาคันแล้วก็ ใครสนใจรถคันนี้นะครับก็ โทรมาหากันได้นะเบอร์ผมลงไว้ข้างล่างนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เพจผมก็ได้ที่ หนึ่งเจ็ดห้า CarHouse เป็นเพจ Facebook นะครับเราก็ทำมานานแล้วมีประวัติซื้อขายก็ลงอยู่แล้วก็ในเพจเนี่ยมันจะลงไวกว่า YouTube นะเพราะว่ามันเป็นภาพเหตุการณ์เวลาไปซื้อรถขายรถผมจะลงก่อนก็ติดตามในเพจก่อนก็ได้ส่วน YouTube ก็มันจะตัดหลังจากนั้นนะครับเวลาถ่ายเสร็จตัดลงช่องก็ก็ว่ากันนะฮะแล้วก็รีวิวมีอะไรตกหล่นไปโทรมาหากันได้สอบถามกันได้แล้วก็ พูดคุยกันได้รายละเอียดซื้อสดจากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแต่ว่ารถมือสองผมแนะนำพูดทุกคลิปว่า ซื้อสดได้ก็ดีมันไม่ต้องโดนแวตโดนดอกเบี้ยเยอะนะฮะถ้าท่านมีกำลังท่านซื้อสดแล้วก็ส่วนราคาผมลงไว้ที่หน้าปกแล้วเนาะแล้วก็ทบทบ topic รายละเอียดผมลงไว้ที่หน้าปกหมดแล้วแล้วก็ซื้อรถเนี่ยเราให้ดูราคาก่อนเลยถ้าถูกใจราคาก็ค่อยเข้ามาดูรีวิวกันนะฮะก็ก็ว่ากันแล้วก็เรามีบริการจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะลงในสัญญารับประกันเลขไมล์รับประกันการโอนนะครับแล้วก็จะส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนานๆจะมาคันแล้วมันสีขาวด้วยนะ คือ โฟร์ wheel สีขาวเนี่ยหายากแล้วไมล์น้อยมือเดียวเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ค่อยมีหรอกหายาก แนะนำให้ชอบแล้วก็ถ้าชอบเข้ามาดูกันมาดูก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันไม่ผิดหวังขี่ดีมากแล้วก็ รายละเอียดมันมันมันรถมันสวยอะครับนะฮะสถานที่ที่เรานัดดูรถก็คือมาดูที่บ้านผมได้อยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลองสี่นะครับใครจะมาเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะฮะแล้วก็ หรือว่าจะโทรมาพูดคุยนัดแนะอะไรกันยังไงเดี๋ยวว่ากันต่างจังหวัดก็อยากดูวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมเราส่งให้ดูได้นะครับก็ มัดจำจัดส่งอะไรเดี๋ยวว่ากันนะฮะก็โอเค ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะฮะก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้คันหน้าผมจะมีรถดีๆอะไรมาก็เดี๋ยวจะพยายามหารถดีๆมาให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ